สวัสดีครับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านครับ พบกับคุณณพระบ้านครับวันนี้ นำพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่กรุใหม่นะครับมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะครับเราจะสังเกตบริเวณพื้นผนังขององค์พระหรือบริเวณตามร่อง ต่างๆนะครับเรา จะพบริ้วรอยของ ไม้นะครับเป็น รอยของเสี้ยนไม้นะครับที่เกิดอยู่ภายในร่องหรือในพื้นผนังนะครับ คุณภาพบ้านสันนิษฐานว่า นะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นั้น บล็อกที่ใช้ สร้างน่าจะเป็นบล็อกไม้นะครับทำให้เราเห็น ลักษณะของเสี้ยนไม้บริเวณผนังขององค์พระนะครับ ครับเรามาดูเนื้อหามวลสารกันครับ พระสมเด็จบางขุนพรหม อย่างแรกที่เราจะต้อง พิจารณาก็คือคราบ ใครต่างๆนะครับบนคราบกรุนะครับคราบ ยางรักนะครับ นะฮะคราบแคนไซต์นะฮะการงอกของผิวพระนะครับเพราะว่า สมเด็จบางขุนพรหมนั้นเป็นพระที่บรรจุกุนะครับ เราก็จะพบ นะครับบริเวณพื้นผนังครับพบ ทรายเงินทรายทองนะครับ พบลักษณะของแคนไซต์นะครับ มีรอยแยกรอยแตก นะครับมีบริเวณพระพักตร์ขององค์พระนะครับ เราก็จะเห็นบริเวณรอยแยก นั้นก็จะมีคราบนะครับของ รักนะครับคราบของน้ำมันตังอิ้ว นะฮะแล้วก็มี มวลสารพุทธคุณ นะครับ ของพุทธคุณนะครับเห็นเม็ดใหญ่ นะฮะดูบริเวณลำคอเราก็จะเห็นว่า องค์พระท่านจะมีการ งอกนะครับคล้ายผดนะครับบริเวณลำคอ ทำให้ง่ายต่อการพิจารณาครับ นะฮะถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นคล้ายๆเม็ดผดเม็ดสิวเลยนะครับดูง่ายนะครับ นี่ก็เป็น ลักษณะของการงอกของผิวพระนะครับ เราชมกันสบายๆครับนี่ตอนนี้ก็เป็นการกระเทาะของผิวพระนะครับเราจะเห็นมีเม็ดมวลสารอยู่ภายในเนื้อพระนะครับ พระบางขุนพรหมนะฮะเมื่อมีการกระเทาะออกมานั้นเราก็จะเห็นเป็นลักษณะของ ขาวเนื้อท่านจะขาว นะครับ เนี่ยฮะรอยแตกรอยแยกนะครับรอยงอก นะฮะของแคนไตหรือของผิวพระนะครับเห็นเป็น ลักษณะเป็นชั้นๆนะครับ ก็นำมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับก็จะเห็นมี ผงทองนะครับมี ลักษณะการงอกนะครับบริเวณรอยแยกนะครับ มี คราบ ความเป็นธรรมชาติให้ได้เห็นนะครับคราบความเก่า นะฮะ ก็ นำมาให้ ชมกันอย่าง จุใจครับ เป็นพระสมเด็จ ที่มี การเก็บรักษาไว้ เพิ่งจะนำมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับนี่เป็นด้านหลังครับ ด้านหลังเราก็ จะพบรอยยุบรอยย่นรอยพุนลงพุนไปเข็มนะครับมันก็จะมีรอยแยกนะ เห็น เม็ดมวลสารก็จะมี ผง เศษพระกำแพงซุ้มกอ ครับอันนี้เม็ดพระธาตุนะครับที่จะ เกิดขึ้นนะครับ เป็นเม็ดใหญ่ มีรอยแยกให้เราเห็น เกือบทั้งองค์พระนะครับตรงนี้นะฮะ อันนี้จะมีการงอกของผิวพระนะครับมีลักษณะ สีที่ต่างระดับไปนะครับเป็นสีของน้ำมันตังอิ้วก็จะเป็น ลักษณะโทนสีไล่ระดับนะครับ นี่ฮะมี ผงทองนะครับมีเม็ดดำเม็ดแดงมีรอยรูพุนไปเข็ม นะมีดินเขียว นะครับ มีรอยยุบรอยย่นให้เห็นอย่าง ชัดเจนนะครับด้านหลัง นะครับ มีการทับซ้อนของ มวลสารต่างๆนะครับนี่เราก็มาทดสอบ แร่เหล็ก ภายในองค์พระนะครับซึ่งเป็นมวลสารสำคัญอีกอันหนึ่งที่ตามประวัตินั้นสมเด็จพุทธาจารย์โตวงศรีท่านได้ ใช้เป็นส่วนผสมนะครับให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ นี่ก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมอีกองค์หนึ่งครับที่ขอฝากไว้กับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับ ก็ถูกใจชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับคุณณพระบ้านครับสำหรับนี้คุณณพระบ้านขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ